ถ้าใครจะซื้ออะไรแต่ไม่อยากเจ็บเองนะครับ ขอให้บอกมาเพราะว่ากิมจะลองให้กับนี่เลยครับผม Apple Watch Series 7 นะ ตัวนี้เราบอกว่าถ้าออกมาแล้วเราได้มาเมื่อไหร่ ก็จะเอามาแกะกล่องลองให้เพื่อนๆได้ดูกันใช่ไหมก็จริงๆ น่าจะมีคนทำกันหลายคนละมั้ง แต่ว่าอันนี้ก็มาฟังอีกเวอร์ชันหนึ่งละกันว่าของเราเมื่อลองแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยตัวผมเองเนี่ยก็ใช้มาจริงๆก็เพิ่งเริ่มใช้จริงๆก็ตอนซีรีส์6อะนะ ด้วยความที่มีฟีเจอร์บางอย่างที่อยากได้เป็นพิเศษ ซึ่งเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังอีกทีนึงละกัน ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เรื่องของความแตกต่างระหว่าง Apple Watch Series 7 กับตัว Series 6 กันนิดนึงนะครับ คือที่อยู่บนข้อมือนี้คือ Series 7 แล้วนะ คือใช้มาสักพักแล้ว แล้วก็อันนี้เป็น Series 6 นะครับ อ๋อแต่ว่า จะเอากล่องมาจริงๆไม่ใช่อะไร คือแค่อยากจะบอกว่า คือส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูแล้วก็สังเกตวิธีการดีไซน์หีบห่อของผลิตภัณฑ์ต่างๆอยู่แล้วไง ซึ่งตรง Apple เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ทำมาได้ดีมากๆ แบบเรียกว่าให้เป็นอันดับ 1 อันดับ 2 เลยก็ว่าได้ตั้งแต่ใช้มานะครับ คือจริงๆตัว Apple Watch Series 7 เนี่ยจริงๆมันก็จะมีตัวเลือกออปชันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งตัวเรือนแล้วก็ตัวสายนะครับ ตอนแรกก็มีเล็งเหมือนกันนะว่าจะเป็นสีทองหรือจะเป็นตัวเรือนขาวสีขาวอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ว่ากลัวว่าตอนใช้งานระยะยาวเดี๋ยวสีมันจะโดดเด้งเกินไปนั่นเองนะ ก็เลยนั่นแหละมาจบที่สีดำสายดำเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นสายแบบ sport band ทั่วไป ซึ่งไอตัว Midnight Sport Band จริงๆมันควรจะเป็นสีดำคลับนะ แต่ว่าพอมาดูจริงๆคือสีมันจะไม่ได้ดำแบบดำเมี่ยมขนาดนั้นเนาะ ก็จะมี 2 ความยาวให้เลือกนะครับ สำหรับตัวเรือนของ Apple Watch ในครั้งนี้เนี่ยก็คือจะมีการเปลี่ยนขนาดนิดหน่อยนะ เพราะว่าของเดิมจะเป็น 40 กับ 44 ใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยมันจะขยับเป็น 41 กับ 45 ขนาดตัวเรือนเนี่ยไม่ได้เพิ่มนะครับ แต่ว่าเขามีการลดขอบของตัวเรือนเนี่ยให้มันบางลงกว่าเดิม มันก็เลยดูเหมือนตัวเลขขยับขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าตัวเรือนไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ความสนุกของการแกะของ Apple เนี่ยมันคือการที่แกะมาได้ทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องฉีกเลยนะ ส่วนเรื่องความแตกต่างเนี่ยอันนี้จริงๆต้องบอกว่าคือ 2 ตัวนี้เนี่ยอุ้ย ตรงนี้เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังก่อนละกันว่าไอ้2รุ่นนี้เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง โดยอ้างอิงจากตัวของที่ Apple เขามีการเขียนไว้บนหน้าเว็บ แล้วก็มีการบอกไว้ตอนเปิดตัวละกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครรู้อยู่แล้วเนี่ยอยากจะข้ามก็ข้ามไปละกัน เริ่มจากเรื่องแรกเนี่ยก็คือตัวของ Apple Watch 7 ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ที่อึดขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เรื่องที่ 2 จะเป็นเรื่องของการชาร์จไวเนี่ยก็จะไวขึ้นกว่าเดิมถึง 33% กันเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของหน้าจอเนี่ยแม้ว่าขนาดเนี่ยคือจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ คือ 2 รุ่นนี้คือ 6 กับ 7 เนี่ยขนาดเครื่องจะเท่ากัน แต่ว่าหน้าจอของตัว 7 เนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ความทนทานของตัวซีรีส์ 7 ตัวนี้เนี่ยก็จะมีการเติมเรื่องของการกันฝุ่นเป็น IP6X มาให้ด้วยนะ จากก่อนหน้านี้เนี่ยคือเป็นการทนน้ำลงน้ำไปดำน้ำได้ถึง 50 เมตร อะไรก็ว่ากันไปนะแล้วก็กระจกด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะมีการใช้เป็นคริสตัลแล้วนะครับ ก็คือจะมีการทนแตกทนรอยขีดข่วนนี้เนี่ยได้ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของสีสันนะครับผมที่ตัวของ Apple Watch Series 7 ตัวนี้เนี่ยจะมีให้เลือกเยอะมากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังถึงความแตกต่างของแต่ละตัวแล้วกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะขอเน้นไปที่ความรู้สึกนะครับผมจะไม่ได้เอาเป็นเรื่องของตัวเลขต่างๆ มาเล่าสักเท่าไหร่นัก เพราะว่าถ้าลองทดสอบดูจริงๆเนี่ยคือ ถ้าเอาตัวเลขมันก็อาจจะพอเห็นความแตกต่าง แต่เรื่องความรู้สึกเนี่ยมันอาจจะคนละเรื่องไปเลยก็ได้ อย่างเรื่องแรกเลยแล้วกันเป็นที่เรื่องของแบตเตอรี่ ตรงนี้เนี่ยคือเขาบอกว่ามันอึดขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมถามว่ามันอึดขึ้นไหมก็รู้สึกได้นะครับว่ามันอึดขึ้นจริงๆ จากก่อนหน้านี้เนี่ยคือถ้าใช้ ข้ามวันไปอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยแบตมันจะเริ่มปริ่มๆเหลือแบบไม่เยอะมากใช่ไหมแต่นี้เนี่ยอาจจะเหลือสักประมาณ 40 หรือว่า 30 อะไรประมาณนี้นะครับผมก็อยู่ข้ามวันได้แบบสบายๆ หรือว่าถ้าเกิดว่าจะใช้ในระหว่างวันเนี่ยก็น่าจะอยู่ได้แบบไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะครับ แต่ถามว่ามันอึดถึงขนาดที่ว่ามันจะเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้งานเลยหรือเปล่าเนี่ย ส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างจากตัว Apple Watch 6 ขนาดนั้นนะครับ คือตอนแรกๆที่มาใช้ตัว Watch 6 ตัวนี้เนี่ยก็มีความอึดอัดเหมือนกันนะที่มันจะต้องชาร์จทุกวันนะครับ แต่พอใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็เริ่มเกิดเป็นนิสัยว่าอ่ะจะไปอาบน้ำทีนึงเนี่ยก็ชาร์จเอาไว้ก็ทิ้งไปเลยสักประมาณครึ่งชั่วโมง จากนั้นเนี่ยก็จะสามารถเอามาใช้ต่อได้แบบสบายๆนะครับ ซึ่งพอมาถามว่าพอเป็นตัว series 7 เนี่ยถามว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมไหมนี่มันแทบจะไม่แตกต่าง นอกจากว่าถ้าเกิดว่าที่จะรู้สึกว่ามันแตกต่างไปเนี่ยถ้ามันสามารถอยู่ได้ประมาณ 2-3 วันแล้วชาร์จทีอย่างนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนนิสัยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันหนึ่งต้องชาร์จอยู่เหมือนเดิมเงี้ยผมว่าคือนิสัยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเดิมไปอ่ะก็เลยรู้สึกว่าต่อให้แบตมันอึดขึ้น ก็ไม่ได้มีผลอะไรเบอร์นั้นนะครับ ส่วนอันที่2เนี่ยอันนี้เขาจะบอกว่า เรื่องของการชาร์จเร็ว อันนี้จะชาร์จเร็วขึ้น 33%คือโดยตัวเลขเนี่ยมันก็เยอะแหละ แต่ถามว่าตัว series 6เนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้งานไหม ส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะ โดยเท่าที่ลองทดสอบเนี่ยตัว series 6เนี่ยถ้าเกิดว่าชาร์จจากแบตหมดเลย 0%นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะได้อยู่ที่ราวๆเกือบ 50% นะครับ แต่ว่าตัว series 7เนี่ยเมื่อผ่านไปครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะได้ไป 60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว โดยหัวชาร์จของไอ้2ตัวนี้มันก็จะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับผมแม้ว่ามันจะใช้ร่วมกันได้นะ ด้านบนที่เป็นหัวที่จะแปะกับตัว Apple Watch เนี่ย ของตัว series 7 นะครับผมมันจะดูเป็นมีการเคลือบดูคล้ายๆเป็นอลูมิเนียมนะครับผมแต่ว่าของตัว series 6เนี่ยก็จะดูเป็นพลาสติกขาวๆธรรมดานะครับ ส่วนฝั่งท้ายนะครับผมที่เสียบชาร์จเนี่ยก็ของ series 6เนี่ยจะเป็นแค่ตัว Type A นะครับผมแต่ว่าตัวของ series 7เนี่ยจะมาเป็น Type C แล้วนะครับก็คือจะทำให้รองรับการจ่ายไฟที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเอง ส่วนในเรื่องของขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปดูจากหน้าเว็บของทาง Apple เนี่ยเขาบอกว่าจะขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม 50% ไอเราก็ดูแล้วมันใหญ่ขึ้นจาก 50% ยังไงวะในเมื่อไอ้2ตัวนี้เนี่ยมันก็ดูแล้วมันค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากเลยนะ คือที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม 50%เนี่ยเป็นการไปเทียบกับตัว Apple Watch Series 3 Series 3 คือมันขายมาตั้งแต่ปี 2017 หรือว่า 4 ปีที่แล้ว คือมันก็เกินไปนะครับผมที่เขาจะไปเทียบแบบนั้นอ่ะเอาเป็นว่าก็ดูด้วยตาก็จะเห็นได้ว่าเฮ้ยจริงๆมันก็จะแตกต่างกันขยายขึ้นกว่าเดิมเนี่ยไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือส่วนตัวความที่ขนาดมันตัวเรือนมันใกล้เคียงกันเนี่ยตอนแรกที่เปลี่ยนมาเลยเนี่ยใช้อยู่คือไม่รู้สึกตัวเลยว่ามีการเปลี่ยนมาใช้เป็นตัว series 7แล้วยังรู้สึกว่าใส่ตัว series 6เหมือนเดิมเพราะว่าคือหน้าตามันคล้ายกันมากไง แต่ถามว่าเฮ้ย สิ่งต่างๆมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมไหมก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมจริงนะครับแต่ว่า บางทีก็แอบรู้สึกว่าเฮ้ยมันใหญ่แล้วดูล้นจอเกินไปเพราะเหมือนกับตัวของหน้าตาของ UI ต่างๆกราฟิกพวกนี้เนี่ยคือเขาจะทำมา แล้ว มันดูพอดีกับหน้าจอของ 6 มากกว่า คืออันนี้เนี่ยมันจะถ้าเปรียบเทียบเนี่ยอาจจะเหมือนกับ จอของ Android ที่มันจะมีการลงโค้งด้านข้างไงแล้วคือมันเหมือนกับบางอย่างเนี่ยมันจะดูปลิ้นๆ เกือบๆจะตกขอบไปนิดนึง แต่พอ series 6เนี่ยพอมันมีขอบดำเนี่ยไอตัวขอบดำเนี่ยมันไม่ได้ดูใหญ่จนน่าเกลียดอะ ก็จะแบบ เห็นแล้วก็จะรู้สึกว่ามันเป็นการเว้นช่องว่างที่กำลังพอดีพอดีนะก็กำลังดูสวยกำลังดูน่ารักไม่ได้แตกต่างอะไรกันขนาดนั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นอะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ทดสอบนะครับไม่ได้ไปทดสอบว่ามันแข็งแรงขนาดไหนนะแต่จริงๆมันจะทำก็ทำได้นะ เอาไหม <laughs> อย่าเลยไม่เอาอะเสียดายของ เอาเป็นว่าไม่ได้ทดสอบละกัน ทั้งในเรื่องของความแข็งแรงกับลงน้ำไปเกิน50 เมตรนะคือลงไป50 เมตรเนี่ยอย่าไปหวังจะเก็บมันเลยนะครับผมก็ปล่อยให้มันอยู่ก้นทะเลลึก หรือว่าก้น ทะเลสาบอะไรพวกนั้นไปละกันเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปแล้วถ้าถามผมนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับก็คือถ้าคุณใช้ series 6 อยู่แล้วผมว่าไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอัปเกรดเป็น series 7 อะไรขนาดนั้นอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความแตกต่าง เยอะจนต้องใช้นะครับผมเพราะว่าฟีเจอร์อื่นๆเนี่ยจริงๆยังเหมือนกันหมดเลยนะครับคือ2ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีความสามารถเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะเหมือนกับเป็นการ อัปเดตแบบ minor change มากกว่าเพราะว่าทั้งเรื่องของการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดออกซิเจนในเลือดนะครับผมหรือว่าจะเป็นวัดค่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจตัว EKG เนี่ยก็2ตัวนี้ทำได้เหมือนกันไม่ได้แตกต่างเลยแต่เหมือนว่ารู้สึกว่าตัว series 6 ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะหยุดขายไปเลยนะครับผมก็จะไม่มีให้ซื้อได้แล้วนะครับก็คือจะมีขายเนี่ยเป็น series 7 SE แล้วก็เป็นตัว 3 ไปเลยซะมากกว่านะครับก็จะมีให้เลือกประมาณนี้ถ้าจะเหลืออยู่ก็เป็นร้านด้านนอกที่ยังพอมีสต็อกอยู่บ้างก็ลองไปหาดูแล้วกันว่าจะได้ราคาเนี่ยถูกลงไปกว่าเดิมมากน้อยขนาดไหนนะครับก็ถ้าเกิดว่าได้แบบใกล้ๆหมื่นหรือว่าใกล้ๆกับตัว SE เนี่ยผมว่าไอตัว 6 เนี่ยยังถือว่าน่าซื้ออยู่มากๆนะ แล้วก็ไหนๆพูดถึง SE แล้วเอาจริงๆถ้าเกิดว่าหา SE ในราคาประหยัดประหยัดได้เนี่ยจริงๆส่วนตัวผมก็คิดว่า SE ยังเพียงพอเลยนะครับผมคือด้วยหน้าตามันก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกับตัว 6 อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็จริงๆฟังก์ชันที่ส่วนตัวผมคิดว่ามันจำเป็นจริงๆเนี่ยมันก็มีครบนะครับถามว่าฟังก์ชันที่จำเป็นสำหรับผม มีอะไรบ้างเนี่ย คือส่วนตัวผมจะมองว่าจะมีเรื่องของพวกการ track เรื่องการออกกำลังกายนะครับผมเรื่องการวัดในแต่ละวันว่าเรามีการลุกนั่งยืนเดินอะไรพวกนี้ขนาดไหนใช่ไหมแล้วที่คิดว่าเฮ้ยมันเจ๋งๆหน่อยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ fall detection นะครับว่าในกรณีที่ยิ่งถ้าว่าเราซื้อไปให้ผู้สูงอายุใช้ในที่นี้เนี่ยก็จะได้ตรวจจับได้ไงว่าเฮ้ยเขาล้มหรือเปล่า ถ้าล้มเนี่ยก็จะได้แจ้งเตือนมาบอกเราได้ทันที เราจะได้ไปหาท่านได้อย่างทันท่วงทีนะครับแล้วก็ไอตัว SE เนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ที่ สามารถใช้ตัว Family Sharing ได้แล้วนะครับ ก็คือต่อให้เขาไม่ได้ใช้ตัวของ iPhone อยู่ในที่นี้เนี่ยเราก็สามารถซื้อแค่เฉพาะ Apple Watch เนี่ยไปให้เขาใช้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าจะมีจุดที่ SE มันด้อยกว่า 6 จริงๆเนี่ยหลักๆ ผมก็จะบอกว่ามันด้อยกว่าก็ไม่เชิงนะก็คือว่ามันจะไม่มีตัวฟีเจอร์หน้าจอติดตลอดแค่นั้นแหละ แต่ว่า เอาถึงจริงๆมาใช้เนี่ยก็ไม่ได้เปิดนะตัวหน้าจอติดตลอดเนี่ยเพราะก็จะรู้สึกว่ามันก็เปลืองแบตอีกอยู่ดีไง SE เพียงพอแล้วเท่าที่เห็นจริงๆก็มีคนเลือกใช้ SE มากกว่า 6 เหมือนกันในเรื่องที่ว่ามันก็ประหยัดกว่านะครับแต่ถามว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ย Apple Watch มันเป็นตัวที่ดีที่สุดน่าใช้ที่สุดในบรรดาตัว Smart Watch หรือเปล่า ก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ถามว่าที่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้เป็น Apple Watch แบบเต็มๆตัวหลังจากที่ใช้ตัวอื่นๆมาเนี่ยแม้ว่ามันจะมีทั้งข้อเสียว่าเฮ้ยมันใส่ทีนึงเนี่ยมันก็ต้องชาร์จวันต่อวันก็ตามทีแล้วก็เรื่องของหน้าจอที่มันเป็นแค่สี่เหลี่ยมอะไรมาเนี้ยจริงๆก็ไม่ได้ชอบสุดจริงๆเป็นคนที่ชอบหน้าปัดเป็นแบบวงกลมมากกว่านะ แต่ว่ามันก็จะมีฟีเจอร์ที่เฉพาะ Apple Watch เท่านั้นที่มันทำได้อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวมาสรุปให้ฟัง เร็วๆนิดนึงแล้วกัน อันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ตัวแอปเฉพาะนะครับ ที่เราเคยรีวิวไปที่จะมีเป็นตัวปลดล็อกประตูได้ใช่ไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยก็เขาจะมีการทำแอปขึ้นมาเนี่ยสำหรับ Apple Watch เท่านั้นที่จะสามารถปลดล็อกตัวประตูได้โดยที่ไม่ต้องหยิบตัวมือถือขึ้นมา ถ้าเป็นนาฬิกาตัวอื่นก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็อันที่2เนี่ยคือเรื่องของความลื่นไหลของการใช้นะครับ ผมบอกเลยว่า UI ของทุกตัวตั้งแต่ใช้มาเนี่ยไม่มีตัวไหนที่ทำ UI มาแล้วเนี่ย ลื่นเท่าตัวของ Apple Watch เลย คือรู้สึกได้ว่าแบบเฮ้ยหน้าจอเวลาปัดเวลาแตะอะไรพวกนี้เนี่ยคือมันเนียนลื่นไม่ได้แตกต่างอะไรกับใช้ iPhone เลยก็ว่าได้ แล้วในเรื่องของเพื่อนๆใช้งานเนี่ยก็จะมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ คือมันก็จะมีฟังก์ชันที่เราสามารถเพิ่มเพื่อนขึ้นมาได้แล้วเราก็สามารถเช็คได้ว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเพื่อนเขามีการออกกำลังกายไปอะไรยังไงเยอะขนาดไหนแล้ว ในวันนั้นๆเนี่ยเขามีการเดินครบก้าวตามที่ตั้งเป้าหมายไว้หรือยังอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะช่วยทำให้เรากระตุ้นได้เหมือนกันนะว่าเฮ้ยโหไอจูนมัน เดินไปครบก้าวแล้วว่ะแต่เรายังเดินไม่ได้เลยเฮ้ยไอเอกมันว่ายน้ำไปแล้วจนแบบโอ้ย burn แคลอรี่ไปเยอะแล้ว พอเราเห็นเนี้ยเราก็ต้องพยายามที่จะแบบ ปิด loop ตรงนี้ของเราให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถามว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยไม่ใช่ว่าสมาร์ทวอชยี่ห้ออื่นทำไม่ได้นะ แต่ว่าคืออันนี้เราหา add เพื่อนเนี่ยเรียกว่าน่าจะง่ายที่สุดแล้วมากกว่านะครับ ส่วนเหตุผลที่ทำให้ผมยอมซื้อจริงๆเนี่ย มันจะเป็นฟีเจอร์ที่สามารถใส่หน้ากากแล้วเนี่ยก็ยังปลดล็อกหน้าจอ iPhone ได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นฟีเจอร์ที่ทำขึ้นมาเฉพาะสำหรับตัวของเนี่ยแหละ iOS แล้วก็ตัว watchOS เลยนั่นเอง คือ iPhone เนี่ยหลายๆคนน่าจะพอรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าคือเขาไม่มีปลดล็อกหน้าจอด้วย ลายนิ้วมือใช่ไหมจะสามารถปลดล็อกได้ด้วยใบหน้าเท่านั้น แล้วคือถ้าใส่หน้ากากเนี่ยคือมันก็จะปลดล็อกไม่ได้ไง คือจริงอยู่ว่าก็มีคนพยายามทำ hack ทำไงให้มันสามารถใส่หน้ากากแล้วมันปลดล็อกหน้าจอได้นะ แต่จริงๆเท่าที่ลองทำมามันก็ไม่ได้ สมบูรณ์อะไรขนาดนั้นอะ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆอย่างไอ้พวก EKG อย่างนี้เนี่ยคือถามว่าส่วนตัวจริงๆคือไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจก็เลย จะไม่ได้ใช้อะไรตลอดเวลาขนาดนั้นนะคือเรียกว่าว่างๆเมื่อไหร่กลัวใช้ไม่คุ้มก็จะเอาหยิบขึ้นมาแตะบ้างนะถ้าจะมีดูเยอะๆหน่อยก็อาจจะเป็นเรื่องของ ออกซิเจนตอนน้อยๆตอนที่แบบว่าคนเป็นโควิดกันเยอะๆอาจจะเอามาเช็คอยู่บ้างเป็นระยะระยะนะครับ ติดยังวะออกซิเจนตกหายใจไม่ทัน แล้วก็ที่ใช้เป็นประจำจริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของอัตราการเต้นหัวใจเรื่องของการนับก้าวเดิน ยืนนั่งอะไรประมาณนี้ในแต่ละวันมากกว่า ซึ่งเอาจริงๆพวกนี้เนี่ยฟีเจอร์มันก็จะมี ใช้ได้ในแทบจะทุกสมาร์ทวอชอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จริงๆอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมชอบใช้มากๆนะครับผมก็คือจะเป็นการติดตามเรื่องของการหลับนะครับว่าเราหลับได้ดีขนาดไหน แต่ว่าฟีเจอร์นี้เอาจริงๆนะคือ Apple Watch เนี่ยมีความพิการอยู่ในระดับหนึ่ง คือไม่ใช่จริงๆผมว่ามันไม่ใช่เขาทำไม่ได้แต่เขาไม่ยอมทำอ่ะทำไมถึงไม่ยอมทำคือ ตัวของเขาเองเนี่ยจะมีการ track ได้นะครับว่าเฮ้ยคืนนี้เนี่ยเราหลับไปกี่ชั่วโมงอะไรอย่างไรบ้าง แต่ว่าจะไม่ได้มีการ track ว่าเฮ้ยการนอนเนี่ยคุณมีประสิทธิภาพขนาดไหน มี deep sleep ขนาดไหน มี light sleep ขนาดไหน แล้วก็มี REM อะไรยังไงขนาดไหน พวกนี้เนี่ยคุณต้องไปโหลดแอปมาลงเพิ่มเติม ซึ่งปัญหาเนี่ยอยู่ที่ว่าไอแอปเหล่านี้เนี่ยถ้าต้องการใช้แบบ full function ต้องจ่ายค่าบริการรายปี หรือเป็นรายเดือนก็มีนะ คือ ของยี่ห้ออื่น แทบจะทุกยี่ห้อ คือให้ฟรีมีติดเครื่องมาแต่ของ Apple Watch ไม่ให้ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบแอบอึดอัดเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยอะไรทำไม คือมันเหมือนจงใจอะว่าแบบไม่ให้มา เพราะว่าก็อยากได้ก็ไปจ่ายเอาซื้อเอาแล้วกัน ข้อมูลมีเต็มมือแต่ไม่ทำก็แค่นั้นแหละนะครับหรือว่าอาจจะต้องรอสัก Apple Watch 8 Apple Watch 9 อะไรมาเนี่ยถ้าคิดอะไรไม่ออกมากกว่านี้หน่อยก็อาจจะมีการใส่มาให้ก็ได้นะ แต่ว่านี่แหละก็คือเป็นอีกฟังก์ชันที่ใช้บ่อยมาก แต่มันไม่มีก็เป็นเรื่องที่แอบหงุดหงิดอยู่เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดก็น่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์การใช้งานเจ้าตัว Apple Watch ทั้งหมดแล้วนะครับอ๋อถ้าจะมีเรื่องเสริมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเจ้าตัว Apple Watch เนี่ยมันจะสามารถซื้อตัวของประกันเพิ่มก็คือตัว Apple Care Plus ได้ด้วยนะครับผมโดยที่มันจะขายอยู่ที่ ถ้าเป็นตัว Watch 7 ตัวนี้เนี่ยจะขายอยู่ที่ 2,990 บาทนะ ถ้าเป็นตัว SE เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทเขาลดกันไปประมาณ 1,000 ซึ่งส่วนตัวเนี่ยจะแนะนำว่าซื้อไปเถอะนะครับ คุ้มมาก ถามว่าทำไมถึงคุ้ม ก็คือพอเราจ่ายตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมแล้วในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราไปเกิดอุบัติเหตุนะครับไปชนจนกระจกมันแตกร้าวนาฬิกาเสียหายเป็นรอยใดๆก็ตามทีนะครับหรือว่าในกรณีที่แบตเสื่อมนะครับผมใช้งานแป๊บๆก็แบตหมดแล้วภายในระยะเวลา2ปีเนี่ยคือเราเข้าตัวของ Apple ไป เราสามารถจ่ายตังค์เพื่อขอเปลี่ยนเอาเรือนใหม่มาได้เลยทันทีด้วยนะครับบางคนอาจจะคิดว่าโอ้ยจะจ่ายไปทำไมเนี่ย2ปีใช้ไปอาจจะไม่มีปัญหาอะไรก็ได้จ่าย 3,000 ไปแล้วมันไม่มีผลอะไรนะครับแต่ว่าก็ไม่แน่นะใกล้ๆ2ปีอาจจะมีอุบัติเหตุขึ้นมาก็หน้าจอตรงหน้าจอแตกตรงนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็จ่ายตังค์เอาเข้าไปเปลี่ยนได้เรือนใหม่มาเนี่ย คือมันก็เหมือนกับว่าเราได้ใช้ Apple Watch 7 ตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ยาวๆประมาณ4ปีเลยนะครับถ้าคิดว่า2ปีไม่มีปัญหาอีก2ปีก็ไม่น่าจะเป็นไรถ้าเราเปลี่ยนตัวเรือนใหม่มาไงก็เรียกว่า ผมว่าคุ้มอ่ะถ้าเกิดจะต้องจ่ายมีค่า exempt ในตัวค่าธรรมเนียมในการใช้บริการตัวนี้ไปอีก 2,000 นะเราได้เป็นแบบเรือนใหม่มาแบตใหม่มาสภาพใหม่กิ้ง แล้วระหว่างใช้2ปีก็ไม่ต้องมานั่งระวังอีกต่างหากโอ้โห ผมว่า คุ้มอ่ะ ซื้อเถอะตัว Apple Care Plus นะครับ ก็ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้แล้วนะครับผมสำหรับตัว Apple Watch 7 นะตอนนี้ก็มีการเล็งตัว Smart Watch ตัวอื่นอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะลองตัวไหนอะไรยังไงต่อไปดีเผื่อแบบมาใช้แทนตัว Apple Watch 7 ได้ไหม เพราะว่าฟีเจอร์ไอ้ที่บอกว่าใช้งานปลดล็อกแม้ว่าหน้าเราจะโดนใส่หน้ากากอยู่ในที่นี้เนี่ยนี่บน Android เนี่ยมันก็จะมีฟีเจอร์คล้ายๆกันอยู่นะแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้ไงก็เผื่อจะเอามาลองให้ได้ดูกันนะครับผม แล้วก็เห็นจริงๆอย่างของ Garmin ก็ดูจะมีฟีเจอร์อะไรหลายๆอย่างที่ทำได้ดีไม่แพ้กันเผลอๆบางคนอาจจะบอกว่าดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับยังไงฝากเพื่อนๆแนะนำมาแล้วกันว่าอยากให้เราลองตัวไหนหรือว่าจะมีตัวไหนแนะนำให้เราเอามาลองกันบ้างใครคิดว่าการเอามาลองของเราในที่นี้ของตัว Apple Watch Series 7 ตัวนี้นะมีประโยชน์กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมรวมถึงกดแชร์บอกเมื่อที่น่าจะสนใจอยู่แล้วก็กด subscribe ติดตามพวกเรากันไว้ได้นะครับผมมีคลิปใหม่อะไรยังไงออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับครั้งนี้ไปแล้วสวัสดีครับ